เป็นมา10 ปีภูมิแพ้แพ้อะไรครับ
แพ้อากาศเริ่มแรกก่อนที่จะเป็นโรค SLE นะคะ
เริ่มเป็นภูมิแพ้ก่อน
เริ่มแรกเลยเขา แรกๆเนี่ยเป็นไข้เลือดออก
อ่าฮะ
เป็นไข้เลือดออกกระทั่งว่าคุณหมอว่าถ้ามาไม่ทัน ภายในกี่ชั่วโมงเนี่ยคือเราต้องตาย
อันนั้นตั้งแต่เล็กหรือว่าตอนโตแล้ว
ไม่เป็นตอนอายุ26อายุ 26 ปีโตแล้วไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิด
อ๋อตอนโตแล้ว อ่า อ่าฮะ
หลังจากนั้นรักษาไข้เลือดออกเสร็จปุ๊บกลับบ้านอาการเราไม่ดีขึ้น
อืม
มันยังลุมๆอยู่ในตัว ก็กลับมาหาคุณหมอตรวจก็ไม่เจออะไร คุณหมอก็ให้ยาไปทานต่อเนื่องเรื่อยๆเข้ามา
อืม
ก็ เริ่มปวดข้อ เริ่มผิดปกติในตัวเองละ
อ่า อืม
ปวดเมื่อย ปวดตามร่างกาย
อืม
แขนขาอ่อนแรงเดินแล้วรู้สึกเหนื่อยเร็วขึ้น
อืม
หายใจติดขัดเริ่มมาเป็น สเต็ปออกมาเรื่อยๆนะคะ
เออ
นะ
เหมือนยังรักษาไม่สุดสำหรับไข้เลือดออก
ค่ะ เพราะปกติคนนี้รักษาไข้แล้วออกจากโรงพยาบาลก็จะสดชื่นใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
จะกระปี้กระเป๋าคือหาย
มันก็ไม่ทุกคนหรอกมั้ง
แต่ของนี่คือมันยังลุมๆอยู่มันยัง คือยังเป็นอยู่ปวดหัวปวดไข้ตัวร้อนเป็นมาตลอดค่ะ
ก็เป็นมาตลอดหลังจากออกจากโรงพยาบาล
ก็ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้สาเหตุแล้วภูมิแพ้
ภูมิแพ้ก็จะเป็นเรื่องของหวัด
ก็จะเป็นบ่อย
เป็นบ่อยมากเจอแดดเจอฝนเจอหน้าหนาวนี่เป็น น้ำมูกออกมาเยอะเลย
แสดงว่าหลังจากเป็นไข้เลือดออกรักษามาโดยตลอดก็ยังมีอาการ เหมือนเป็นไข้ตลอด
ค่ะ
เป็นมาถึงอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นเริ่มรู้ตัวก็ประมาณ3 เดือนเริ่มหาหมอละเริ่มตอนนั้นก็แค่หาคลินิกหรือหาโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจนกระทั่ง6
อืม
เดือนนะ
อืม
6 เดือนคุณหมอว่าคุณมีอาการแพ้ภูมิตัวเองละ
อ๋อเข้ากลุ่มเสี่ยง
ค่ะ ถูกแล้วค่ะ
บอกเลยไหมฮะว่าเป็น SLE
บอกเลย ว่า ยาที่ให้มาคือยาที่ SLE คือคนที่เป็น SLE ทาน
เอ๊ะ อาจารย์ครับ คนเป็น SLE นี่มีเป็นเฉพาะจุดไหมฮะหรือว่าเป็นเวลาเป็นแล้วคือมันทั้งตัว
มันก็แล้วแต่คนนะคะ อาการเริ่มก็เหมือนที่น้องเขาบอกตั้งแต่ตอนแรกอะ่ะมีอาการไข้รุมๆปวดเมื่อยตามตัวปวดข้ออะไรพวกเนี้ยนะคะ
อืม
ตอนแรกที่ตรวจอาจจะยังไม่เจออะไรเพราะมันเพิ่งเริ่มนะคะมันยังหา marker อะไรยังไม่ได้ขึ้นสูงอะไร
อืม
นะ
เป็นที่คุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นที่ไหน
ไม่บอกคือตรวจเลือดมีการอักเสบของเลือดเกล็ดเลือดต่ำ
ก็อาจจะเป็นที่เลือด
ก็อันนี้ก็เป็นที่ระบบเลือด
เป็นระบบเลือดใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นก็ขาบวมข้อเท้าบวมทำงานยืนนานๆไม่ได้บวมออกมาเลย
อืม
ค่ะแล้วก็ปวดตามข้อคุณหมอก็ตรวจสาเหตุรูมาตอยด์เกาต์ก็ไม่มีคือไม่มีเลย
รู้ไหมว่ารุนแรงโรคนี้
ตอนแรกไม่รู้
อืม
จนคุณหมออธิบายให้ฟังว่าโรคนี้รักษาไม่หายนะ
อ่าฮะ
จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย
คือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคืออยู่ในการดูแลของคุณหมอต้องทานยาสม่ำเสมอ ต้องมาหาหมอทุก2 เดือนที่คุณหมอนัด
อาจารย์ครับ อยู่มา26ปีทำไมถึงเพิ่งมาแพ้ภูมิตัวเองฮะ
อ๋ออันนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะโผล่ออกมาเมื่อไหร่
ก็ไม่มีสาเหตุ
ก็ไม่มีสาเหตุ
ไม่มีวันเดือนปีกำหนดไว้
เพราะว่าสาเหตุเนี่ยอย่าง SLE เนี่ยเราบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากกรรมพันธุ์แต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นลูกก็ยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสาเหตุจริงๆไม่ทราบ
อืม
ถ้าจะให้เดาก็คือว่าเซลล์มันอาจจะ กลายพันธุ์ เพราะว่าเราเจอมลภาวะมลพิษอะไรตางๆ
อ๋อ่ อือหือ
มันกลายพันธุ์ได้หลายอย่างอาจจะไปเป็นมะเร็งหรืออาจจะไปอะไรก็ได้ทำให้ยีนของเราเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปแล้วมันก็กลายเป็นโรคขึ้นมา
วิธีควบคุมและรักษา
สำหรับ SLE นี่จริงๆปัจจุบันนี่ถ้าได้รับการดูแลรักษาดูแลตัวเองให้ดีเราถือว่าไม่ใช่โรคที่อันตรายละ
อืม
สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้แต่ต้องควบคุมอาการคือปัจจุบันเราก็มียาที่สามารถควบคุมอาการให้อยู่อย่างปกติได้นะฮะ
ครับ อ่ะผมพูดก็คือกดภูมิ ใช้กดภูมิไหมฮะ
ใช้กดภูมิค่ะแต่ว่า
อืม
ยากดภูมิบางตัวเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราต้องเสี่ยงต่อ การติดเชื้อมากนักนะฮะ
อืมอืม
สมัยแต่ก่อนอาจจะมีเฉพาะสเตียรอยด์
ครับ
แต่ปัจจุบันเราก็จะมียากดภูมิที่ ดีขึ้นมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
อืมอืม ครับ
ก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยนะฮะ
ซึ่งตลอดมาก็ทานยาอย่างที่บอก
ทานยาเพนิซิลลินวันละ6 เม็ด
อ่าฮะทานมาตลอด
ทานมาตลอด
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วก็จะมีเริ่มแรกก็ยาไม่เยอะหรอกนะคะไม่กี่ตัวเองยากดภูมิยาแบบเพนิซิลลินตอนหลังมายากระเพาะยาความดัน เยอะมากเลย
ตามมาหมดเลย
ยามาหมดเลยก็เวลาไปหาหมอคุณหมอนัด2 เดือนนี่จะหิ้วถุงยามา2 ถุงแบบใหญ่มาก
โอ้
ตลอดชีวิต
แล้วอะไรทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีของบางอย่างที่จะช่วยได้
คือ คุณหมอที่รักษาตัวนิดเองนะคะ
อืม
เคยอธิบายให้ฟังแล้วเคยเขียนเป็น หนังสือให้ดูว่าคุณไปหาหนังสือมาอ่านนะ ถ้ามันประมาณว่าถ้าความตายอาจมาเยือนถ้าคุณไม่รู้จักอาหารเสริม คุณบอกว่าให้คุณไปหามาอ่านดูนะ
อืมคุณหมอแนะนำให้หาอาหารเสริม
อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอแนะนำ สำหรับนิดนะคุณหมอแนะนำเลย
ท่านบอกไหมครับว่าเป็นอาหารเสริมอะไร
ไม่ได้บอก
ให้ไปอ่านหนังสือเล่มเนี้ยมาอ่าน
ให้มาศึกษา ใช่ค่ะให้
อ่าฮะ
มาศึกษาดูนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวไหน
ครับ อืม
ก็พยายามหาอยู่ก็ไม่เจอ <laughs> เพราะว่าเราต้องทำงานใช่ค่ะ
อ๋อหาเล่มนั้นไม่เจอ อ่า
จนกระทั่งมาพี่เขาแนะนำคือคุณพงษ์นฤทธิ์
อืม
ซึ่งพี่เขาเห็นตัวนี้อยู่บีมอยู่
ครับ
ก็ลองมาแนะนำเราดูก็มาศึกษาดูค่ะก็เอาไปทาน เดือนแรกที่ทานบีมคู่สีชมพูค่ะ
สี สีชมพูนะฮะสีชมพู
ค่ะ เดือนแรกที่ทานแต่ทานคู่กับยาหมอนะคะของตัวนี้เนี่ยทานคู่กับยาหมอเลยก็
อืมอืมอืมเพราะไม่เอาละกลัว
<laughs> ทาน2แคปซูลเช้าแล้วก็2แคปซูลเย็น น้ำมังคุดครึ่งซอง
สองเช้า สองเย็น
ค่ะน้ำมังคุดครึ่ง
น้ำมังคุดทานตอนไหนฮะน้ำมังคุด
น้ำมังคุดทานตอนเช้าเลย
ทานตอนเช้าเลยนะฮะพร้อมกับแคปซูลสองเม็ด
ค่ะ แคปซูล 2เม็ด
แล้วก็ก่อนนอน
2 เม็ด
สองเม็ด
ค่ะก็เป็น4ต่อวัน
อ่าฮะ
ทานได้เดือนหนึ่ง
อืม
ทานคู่กันได้เดือนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเรากระปรี้กระเป๋ามากขึ้น ดูแบบไม่หงุดหงิด
มีเรี่ยวมีแรง
มีเรี่ยวมีแรงทานข้าวได้เยอะเมื่อก่อนเป็นคนเบื่ออาหารดูไม่ค่อยไม่ชอบทาน
ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลง
เห็น
ในตัวเอง
ค่ะ ก็ทานไป2 เดือนเนี่ยเพื่อนเริ่มทักแล้วว่านิดทำงานได้แล้วไม่ปวดแล้วหรอ
อืม
ไม่ได้ไปหาหมอแล้วไม่ได้หยุดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อเราก็ลืมนึกดูตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นงั้นจริงๆเขาทักเพราะว่าทำงาน
อืมฮึอืมฮึ คือคนรอบข้างอะบอก เพราะเขาเห็น
4-5 วันเริ่มไปหาหมออีกแล้วเริ่ม ไม่ได้แล้วขาบวมขึ้นมาเพื่อนก็จะพยุงออกไปหาหมอ
อืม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  ครับ
อันนี้คือชัดเจนค่ะ
สีชมพูเข้าไปทำอะไรในร่างกายกับ SLE ครับอาจารย์พิเชษฐ์ เพราะฟังดูโรคนี้น่าจะเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตหลายๆคนมาแล้วนะฮะ
ครับ คือท่านที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็คงจะแปลกใจ ถ้าบอกว่าต้นเหตุมันก็เหมือนกับไอ้โรคข้อเข่าเสื่อมนั่นแหละ นะ
<laughs>
ประหลาดใจไหม ก็เม็ดเลือดขาวตัวเดียวกันน่ะไอสารที่ตัวเดียวกันน่ะที่มันหลั่งเยอะไปอ่ะแล้วทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง
เออ เออ อือฮึ
เป็น autoimmune disease นะซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็น autoimmune ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะ SLE เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นพี่เบิ้มของ autoimmune พี่เบิ้มของโรคแพ้ภูมิ
แพ้ภูมิ
ข้อเข่าที่บอกว่าเราดูว่าฉมังมากมันเป็นเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
SLE เนี่ย มันเด็กๆน้องเล็กน้องเล็กนะครับเพราะฉะนั้นต้นตอมันเกิดขึ้นจากเหตุเดียวกัน
น้องเล็ก อ่า ครับ
คือสาร3ตัวเนี้ย TNF alpha interleukin 6 interleukin 17เยอะไป เยอะไปมันก็โจมตีตัวเราเอง ก็เราก็เกิด
ก็เหมือนกับ ภูมิของเราทำลายตัวเราเอง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไปลดมันลงมานะฮะลดลงมาในปริมาณที่เหมาะสมอย่าลดลงไปจนกระทั่งมันแบนติดดินนะ
ครับ อืม
ถ้าลดลงไปมากๆก็จะมีปัญหาอีกคราวนี้เราจะติดเชื้อง่ายเลย นะครับ
ก็คล้ายๆกับการออกฤทธิ์ของยา
สเตียรอยด์ ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสเตียรอยด์ใช้แล้วฉมังก็เพราะว่ามันลด การแพ้ภูมิตัวเองอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วเราก็ อาการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอย่างที่คุณเนชนกเป็นก็ติดเชื้อเป็นอะไรอย่างอื่นเสริมขึ้นมา
อืมอืมอืม
นั่นก็คือผลข้างเคียงจากการกินสเตียรอยด์นั่นเอง
อ่าฮะ
นะครับ ทีนี้คราวนี้แคปซูลของเราทำอะไรนะอย่างเช่นที่เราอธิบายไปว่า ถ้าคนที่ปกตินะครับคนมาสร้างของเราอยู่แค่นี้ถ้าคนที่กินแคปซูลสีชมพูของเรา4
ครับ
เม็ดต่อวันมันก็สร้างแค่นี้เอง เพราะฉะนั้น คนที่สร้างมากอยู่แล้วมากเกินไปอยู่แล้วเมื่อกินสีชมพูมันก็จะต้องลดมาแน่นอน
อืม ครับ
นะครับอาการแพ้ภูมิก็จะลดลง นะก็จะลดลงเราก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งสมดุลนะครับแล้วถ้าหากว่าเรามีการใช้น้ำมังคุดร่วมด้วย น้ำมังคุดมันก็ลดนะฮะทั้ง3ตัวจะถูกลดด้วยน้ำมังคุดหมดเลย
อืม ครับ
นะครับตั้งแต่ TH1
หนึ่ง
ซึ่งจะมี TNF alpha อยู่ก็จะลดลงมา
ครับ
TH2 ซึ่งมี interleukin 6 อยู่
ครับ
ลดลงมาเยอะมากแล้ว interleukin 17 ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง เพราะการใช้น้ำมังคุดกับแคปซูลสีชมพูมันร่วมด้วยช่วยกันอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาการ
อืม
SLE ก็จะหายไปก็จะดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้น
ก็จะค่อยๆดีขึ้น
อ่าฮะ
จริงๆผมมีเพื่อน ที่อยู่ในอเมริกาเขาเป็น SLE มาหลายสิบปี
ครับ
นะฮะแล้วใช้ก็ทรมานมากวันหนึ่งก็มาเที่ยว ไปเยี่ยมผมที่เชียงใหม่ นะฮะแล้วก็พูดอาการให้ฟังบังเอิญมีหมออวรณีซึ่งนั่งอยู่ในนั้นด้วยก็เลยแนะนำบอกว่าทำไมไม่คุยกับพิเชษฐ์ผมก็เลยให้เขาใช้นะครับแล้วก็ใช้อยู่ก็ สูตรอย่างที่ว่าเนี่ยใช้ไปได้ไม่กี่เดือนนะฮะเขาก็เริ่มหยุดยา SLE ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งยาทั้งตัวที่อาจารย์นำไพรู้จักดีเดี๋ยวอาจารย์นำไพช่วยเสริมนิดนึงจะพูดถึงคุณอัญชลีเดวิสนะ
ยาที่หมอให้นั้นก็เป็นยากดภูมิอะฮะชื่อ
ครับ
ไฮดรอกซีคลอโรควีนจริงๆเป็นยารักษามาลาเรียแต่มันสามารถกดภูมิได้
อืม
งั้นพวกนี้เขาก็สามารถเอามาใช้ใน SLE ได้ค่ะ
เพื่อนที่อยู่ที่อเมริกานะครับที่เขาใช้แล้วก็อาการก็ดีขึ้นหยุดยาทั้งหมดนะ
ครับ อืม
แล้วเขาก็หยุดผลิตภัณฑ์ของเราหยุดสีชมพูด้วยปรากฏว่าหยุดไม่ถึงปี
อืม
เขาก็โอเคนะฮะแต่ว่าหยุดไม่ถึงปีอาการเริ่มกลับมา
อ๋อ
แล้วเมื่อพี่ว่าจะบินกลับมาเพื่อจะเอา supply ไปใช้อีก1 ปี
อืม
นะฮะแต่จากประสบการณ์ที่เขาพบว่ามันทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้น สิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คือจะผลักดันผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเราให้เกิดขึ้นในอเมริกา
โอ้ยอ่า
เพราะในเร็วๆนี้เราก็จะมี APCO USA เกิดขึ้นนะครับ
อืม
นะ
แน่ ต่อไปจะไม่ได้ยินอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายแล้วนะฮะเพราะว่าจะต้องไปบรรยายภาษาอังกฤษ ที่อเมริกา <laughs> ทุกวันนี้แข็งแรงดี
แข็งแรงดีค่ะ ตอนนี้บีม สีเขียวได้แล้วนะคะอาจารย์
อ่า
ทานสีเขียวเช้าตื่นนอนขึ้นมาทานเลย แล้วก็ไปทานอีกทีก่อนนอนเป็น2 เม็ด
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ก็จะสลับไปสลับมากับสีชมพูนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ไม่ได้หยุด
ซึ่งเป็นสูตรที่ถูกต้องนะฮะอาจารย์
ค่ะ น้ำมังคุดบางทีก็ไม่ได้ทาน บางทีก็เนื่องจากทานก็ถึงทานอันนี้ไม่ได้เป็นตัวหลัก
อืม อืม
แต่เป็นสีเขียว ถ้าเรานอนดึกตื่นเช้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ครับ
นิดไม่ไหวเลย
อ่า
น็อกเลยแต่ทุกวันนี้สบายมากค่ะตื่นตี 4ตี 5ได้
ครับ ก็เป็นหมอของตัวเองก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่ไปกินสีเขียวอย่างเดียวตลอดเวลานะมันจะกลับมาเร็วมาก
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะครับยินดีด้วยคร
ขอบคุณมาก
ับ